สวัสดีค่ะ ก็การเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปยุโรปเป็นประเทศที่สามแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประเทศสุดท้ายแล้วนั่นก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยการเข้ามาของพุทธศาสนาในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ก็มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้น เกิดจากการที่พ่อค้าชาวเนเธอร์แลนด์เดินทางไปค้าขายที่ประเทศศรีลังกา แล้วก็ได้นำพุทธศาสนาเนี่ยกลับมากับตัวเองนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งการเรียนการสอนพุทธศาสนาเนี่ยในมหาวิทยาลัยในประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะคะ แต่พอในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็คล้ายๆกับเยอรมันเมื่อกี้เลยก็คือพุทธศาสนาเนี่ย หยุดชะงักลงเนื่องจากด้วยสภาวะสงครามนะคะ แต่หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยชาวพุทธในกรุงเฮกเองเนี่ยก็ เริ่มฟื้นฟูพุทธศาสนาด้วยตัวเองนะคะ จัดตั้งชมรมชาวพุทธดัตช์ขึ้น ก็เหมือนเดิมค่ะ เพื่อสอนพุทธศาสนาเพื่อตีพิมพ์วารสารเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนานั่นเองนะคะ จนนำไปสู่การรวมกลุ่มของกันแล้วก็เป็นกลุ่มพุทธศาสตร์ศึกษา จัดตั้งกลุ่มพุทธศาสตร์ศึกษาขึ้น ก็ยิ่งทำให้พุทธศาสนาในเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนมีการจัดตั้งพุทธสมาคม เพื่อส่งเสริมการศึกษาหลักธรรมและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็เหมือนกับเป็นการสอนพุทธศาสนาว่าเฮ้ยไอหลักธรรมเนี้ยนะสามารถนำไปใช้ปรับใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้นั่นเองนะคะ และในปัจจุบันเนี่ยพุทธศาสนาในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็มีบุคคลนับถือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีการสร้างวัดไทยในกรุงเฮกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการส่งพระสงฆ์จากไทยเนี่ยไปเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็จำพรรษาที่วัดในเนเธอร์แลนด์ มากขึ้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเรียนการเผยแพร่พุทธศาสนาโดยสรุปไปแล้วถึงสามประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าอะไรที่มีลักษณะแตกต่างไปจากทวีปเอเชีย และอะไรเอ่ยที่เป็นลักษณะเด่น ของทวีปยุโรป อ่ะ เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้า ประเด็นสำคัญในการเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศในทวีปเอเชียเนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีการส่งสมณทูตส่งทูตส่งพระสงฆ์ไปเผยแพร่พุทธศาสนาใช่ไหมคะแต่ในทางทวีปยุโรปเนี่ยกลับกันสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเผยแพร่ศาสนาในทวีปยุโรปได้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือสิ่งตีพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศเยอรมนีเนี่ยสิ่งตีพิมพ์เนี่ยจะเข้าถึงบุคคลได้มากกว่านะคะด้วยเหตุผลที่ว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีการแก้ปัญหาและก็หลักธรรมแบบวิทยาศาสตร์ก็เลยจะทำให้ชาวยุโรปเนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นและก็เชื่อถือหันมาสนใจมากขึ้นผ่านการอ่าน นั่นก็คือสิ่งตีพิมพ์และวารสาร หนังสือสำคัญสำคัญที่นักเรียนน่าจะรู้จักนั่นก็คือประทีปแห่งเอเชีย ที่ได้รับการยอมรับมากๆในประเทศอังกฤษนะคะ หรือพระพุทธวจนะในประเทศเยอรมนี และก็หนังสือของดรยอดกิม ที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีการถูกเผยแพร่ออกไปแปลเป็นหลายภาษา แล้วก็อยู่ยามายาวนานหลายชั่วอายุคนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งตีพิมพ์เลยมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปยุโรป ส่วนอีกอันนึงก็คือหลักธรรมของพุทธศาสนาเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามีความเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ พอมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ ก็แสดงว่าพุทธศาสนาของเราหลักธรรมของเราเนี่ยมีการอธิบายด้วยหลักของเหตุผลชัดเจน ก็เลยยิ่งทำให้เป็นที่ยอมรับนับถือของชาวยุโรปซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างจะมีเหตุผลนั่นเองนะคะ สุดท้ายการนับถือพุทธศาสนาในที่ทวีปยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศนะคะ จากการที่มีการตีพิมพ์หนังสือตีพิมพ์สิ่งพิมพ์ออกไปแล้วก็ มีการเผยแพร่ กันเองของชาวพุทธในประเทศต่างๆในยุโรปนะคะ ก็สำหรับการเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปยุโรปเนี่ยได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็เหมือนครั้งที่แล้วเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบข้างใต้นะคะ เพื่อเป็นการรีเช็คว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วคาบหน้าเราจะกลับมาเรียนการเผยแพร่พุทธศาสนาในอีกทวีปหนึ่งนั่นก็คือทวีปอเมริกาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ